ครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ชื่อหน่วยว่าพื้นที่ผิวและปริมาตรสำหรับหน่วยนี้เรามาทบทวนในเรื่องของรูปเรขาคณิตสามมิติกันก่อน โดยรูปเรขาคณิตสามมิตินะครับจะมีลักษณะสำคัญได้แก่ ความกว้าง ความยาว และความสูง เช่นจากรูปที่เราเห็น ปริซึม ทรงกระบอก พีระมิด กรวย และทรงกลม สำหรับบทนี้รูปที่เราจะเน้น เรียนรู้ได้แก่ รูปพีระมิด กรวย และทรงกลม สำหรับรูปนี้ครูจะพาไปดูส่วนประกอบจากใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง จากใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เขาให้นักเรียนเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้อง โดยจะมีหมายเลขนะนะครับในแต่ละรูปให้ให้เราเติมลงไป เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกับคุณครูได้เลย ในส่วนหมายเลขที่หนึ่งนั้น เราเรียกว่าจุดยอด จุดยอดรูปพีระมิดจะมีฐานหลายฐานไม่ว่าจะเป็นฐานสี่เหลี่ยม ฐานสามเหลี่ยม ฐานห้าเหลี่ยม จากรูปที่เราเห็นเราเรียกว่าพีระมิดฐานห้าเหลี่ยม สังเกตจากฐานเรานับ ด้านข้างจะได้ทั้งหมด ห้าด้านนะครับ จึงจึงเรียกว่าเป็นพีระมิดฐานห้าเหลี่ยม โดยหมายเลขที่หนึ่งเราเรียกว่าจุดยอด จุดยอดของพีระมิดจะมีจุดเดียวนะครับ อยู่ด้านบน ต่อมาหมายเลขที่สอง จากจุดยอดลากลงมา จนถึงฐาน อยู่ตรงมุมนี้นะครับ เราเรียกว่าสัน สัน ส่วนหมายเลขที่สาม จากด้านของพีระมิดที่เป็นด้านสามเหลี่ยม หนูเห็นเส้นปะที่ลากลงมาจากจุดยอดไหม ตรงในส่วนนี้เราเรียกว่าสูงเอียง สังเกตนะครับ เราเรียกว่าสูงเอียง แต่ถ้าตรงส่วนนี้เราจะเรียกว่าสัน ส่วนหมายเลขที่สี่ จากจุดยอดลากลงมาตั้งฉากกับฐาน เก้าสิบ องศา เราเรียกว่าสูงตรง ส่วนหมายเลขที่ห้า เราเรียกว่าฐาน นี่คือส่วนประกอบหลักๆของรูปพีระมิด หนึ่ง จุดยอด สอง สัน สาม สูงเอียง สี่ สูงตรง และ ห้า ฐาน สำหรับรูปที่สอง รูปกรวย รูปกรวย กรวยด้านซ้ายจะเป็นรูปกรวยตรง กรวยด้านขวาจะเป็นรูปกรวยเอียง ให้หนูโฟกัสที่รูปกรวยตรง ด้านซ้ายก่อน ซึ่งหมายเลขหนึ่งที่ลูกศรชี้ เราเรียกว่าจุดยอด สำหรับส่วนประกอบของรูปกรวย จากจุดยอดลากลงมาตรงด้านข้าง ในส่วนหมายเลขสองเราเรียกว่าสัน สำหรับหมายเลขสามจากจุดยอดลากลงมาตั้งฉากกับฐาน แล้วเรียกว่าสูงตรง และตรงหมายเลขสี่เราเรียกว่าแกน ตรงนี้นะครับ ส่วนหมายเลขห้าฐานสำหรับกรวยนั้นจะมีฐานเป็นรูปวงกลม กรวยตรงหมายเลขห้านี้เราเรียกว่าฐาน และฐานเป็นรูปวงกลม ตรงส่วนหมายเลขหก จากจุดตรงจุดศูนย์กลางของวงกลมลากไปที่ด้านข้างเราเรียกว่ารัศมี ดังนั้นกรวยหมายเลขหนึ่งเรียกว่าจุดยอด หมายเลขสองเราเรียกว่าสัน หมายเลขสามสูงตรง หมายเลขสี่แกน หมายเลขห้าฐาน และหมายเลขหกรัศมี สำหรับรูปสุดท้าย รูปทรงกลม ทรงกลม หมายเลขหนึ่งของทรงกลม ภาพอาจจะไม่ค่อยชัด เส้นที่ลากผ่านจุดตรงกลางไปยันอีกฝั่งหนึ่ง หมายเลขหนึ่งเราเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง ส่วนหมายเลขสองจากจุดศูนย์กลาง ลากไปที่ขอบด้านข้าง ครึ่งหนึ่งตรงนี้ เรียกว่ารัศมี หมายเลขสามจากเส้นเรียกว่าผิวโค้ง และหมายเลขสี่จุดที่อยู่ตรงกลางเลย เราเรียกว่าจุดศูนย์กลาง ตรงนี้นะครับ จุดศูนย์กลาง ตรงนี้เรียกว่าจุดศูนย์กลาง สรุปหมายเลขหนึ่งเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง หมายเลขสองรัศมี หมายเลขสามผิวโค้ง และหมายเลขสี่จุดศูนย์กลาง ให้นักเรียนทำใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ให้เรียบร้อย ขอบคุณครับ